พี่น้องทั้งหลายทราบหรือไม่สาเหตุที่เราจนจนเพราะอะไรท่านเชื่อหรือไม่ดินเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้จน
ดินก็แล้งปลูกหยังก็บ่ขึ้นโอ้ยปลูกหยังก็ตายปลูกหยังก็บ่งามฝนก็บ่ตกแล้งก็แล้งหาไสน้อส่ง ธ.ก.ส.เขาเนาะ
หน่วยมันคือน้อยแท้บักสีดานี่ ปลูกหยังก็ขึ้นยาก ค่าใช้จ่ายก็หลาย ผลผลิตก็ขายบ่ได้กำไร คือมันดินบ่ดีจั่งใดน้อ
ปลูกอ้อยปีนี้ก็จักสิขึ้นหรือบ่ขึ้น ดินมันก็จั่งซี้ล่ะครับ สิให้ผมเฮ็ดจั่งใดดี
ตลอดเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา บริษัทภาคภูมิกรุ๊ปได้รับรู้ถึงปัญหาความยากจนของพี่น้องเกษตรกร อันเนื่องมาจากดินเสียและการแก้ไขอย่างผิดวิธีทำให้ต้องสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก เพื่อแก้ปัญหาด้านการเพาะปลูกผลผลิตที่ตกต่ำคุณภาพที่ลดลงส่งผลต่อรายได้และหนี้สินเพราะเกษตรกรจำต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นเพื่อแลกกับความหวังว่าผลผลิตที่ได้จะดีเพิ่มขึ้นตามมาโดยขาดโอกาสเข้าถึงแหล่งความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่จะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด วันนี้คุณปรับปรุงดินหรือยัง ถ้ายังคุณต้องมีการปรับปรุงดินอย่างสม่ำเสมอ เพราะปัญหาของดินเสียคือเรื่องใหญ่ที่ทำให้เราปลูกพืชไม่ได้ผลต้องสูญเสียเงินไปกับการแก้ปัญหาอื่นๆที่ตามมาอีกมากมาย และด้วยความต้องการขจัดความจนอย่างยั่งยืน วันนี้เราจึงนำเสนอสิ่งดีๆ มาเพื่อแก้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรไทย อันเนื่องมาจากสาเหตุใหญ่ นั่นคือดินได้อย่างทั่วถึงทั่วทั้งประเทศ คลีนิคดินคือบริษัทที่รู้ทุกเรื่องของดิน สามารถให้คำปรึกษาตรวจสภาพดินทุกชนิดวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่าง และวิเคราะห์ดินได้อย่างตรงจุด ถ้าเรารู้ว่าในดินมีธาตุอะไรบ้าง พืชต้องกินอะไร การปลูกพืชก็จะง่ายขึ้น เหมือนคนเราที่กินอาหารอย่างครบถ้วนและถูกวิธี ย่อมแข็งแรงสมบูรณ์อย่างแน่นอน คลินิกดิน แก้ดิน แก้หนี้สิน เรียนรู้เรื่องการลดหนี้กับบริษัทคลินิกดิน แล้วคุณจะเลิกจนกลับมามีผลผลิตมีรายได้และมีความสุข วันนี้เรากลุ่มบริษัทภาคภูมิ และบริษัทในเครือ พร้อมด้วยพันธมิตรมีความภาคภูมิใจนำเสนอบริษัทคลินิกดินจำกัดเพื่อที่วันนี้เราจะเลิกจน และเดินไปด้วยกันให้ดินมีชีวิตพี่น้องมีความสุขรวยผลผลิตรวยรายได้เป็นครอบครัวเดียวกันสู่ความยั่งยืน
ดินดีกับผลผลิตดีครับ
ร่วมกันฝืนคืนชีวิตให้ผืนดินไทยเกษตรก้าวไกลด้วยคลินิกดิน